มื้อนี้หลังฝนตกพี่น้อง วิถีคนอำนาจว่าพามาเบิ่งปวกพี่น้อง มันสิไปไสกัน ป๊าด เป็นขบวนเลย หลายแฮงพี่น้อง ป๊าด ปวกดำ จักมันสิพากันไปไสพี่น้อง ตามไปเบิ่งเลยพี่น้อง ฮูนี่พี่น้อง พู้น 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 มันออกจากฮูแล้วมันก็นัดกัน เหมือนมันฮู้อิหยังสักอย่างพี่น้องเบิ่ง อันนี้ก็ออกจากฮูนี่ฮูหนึ่งพี่น้อง นั่นๆๆ ออกจากฮูนี่ฮูหนึ่งพี่น้อง แล้วมันก็ไล่แล่นแล่นแล่นมานำกัน แล้วก็มานัดพบกันอยู่นี่พี่น้อง แล้วมันก็ไปพู้น พู้น พู้น เหมือนมันมีอิหยังสักอย่างพี่น้อง ตัวนี้ก็ออกจากฮูนี่ นี่ แต่มันก็ค่อยๆ ไต่ขึ้นไปพี่น้อง ตัวพู้นก็มาอีกสายหนึ่งพี่น้องพู้น มาอยู่สามสายแล้วก็มานัดพบกันอยู่นี่ แล้วมันก็รวมโตกันพี่น้องไปพู้น พู้น พู้น แล้วไปขึ้นง่าไม้อยู่ทางพู้นน่ะ พี่น้องเบิ่งปวกมันย้ายบ้านไปไสวะ ป๊าด เบิ่งพี่น้องเบิ่ง น้อง ป๊าด เบิ่ง ไปนำป่าพู้นน่ะ มันสิย้ายบ้านไปไสพี่น้อง ป๊าด พู้น พู้น ป๊าด คือมันหลายแท้ พู้น พู้น ย้ายบ้านไปไสกันนี่ พู้น แบบหลายเลยพี่น้อง ป๊าด ขึ้นง่าไม้พี่น้อง ขึ้นกิ่งไม้พู้นน่ะ ป๊าด มันย้ายมาขึ้นง่าไม้พี่น้อง โอ้ พู้น อยู่เสาพู้นแฮ่งกำอึกทึกอยู่พู้น ป๊าด นี่พี่น้องเสานี่ เพี้ย เสานี่แม่นเบิดเลยอะ เบิ่งพู้นน่ะ ป๊าด พี่น้องเต็มเบิดเลยอะ แม่นทั้งลำเลยนี่ ป๊าด แม่นเบิดลำเลยพี่น้อง ป๊าด ป๊าด เบิ่งแหน่ กำอึกทึกอยู่ พู้นน่ะ พู้น พู้น มันขึ้นไปฮอดยอดมันเลยพี่น้อง พู้น หลังฝนตกพี่น้อง ปลวกมันมาเฮ็ดหยังกัน มันคือมาขึ้นลำไม้ตัวนี้พี่น้อง กำอึกทึกเลย สุดลำเลยพี่น้อง ป๊าด พู้น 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 จนฮอดยอดมันเลย พู้น พู้น มันไปอยู่พู้นน่ะ ป๊าด น้ำสิท่วมบ่หือ ดำแล้วก็กำอึกทึกอยู่ เป็นตาย้านฮ้าย ป๊าด เบิ่งแหน่ โอบไว้เต็มลำไผ่เลยพี่น้อง ตามมันมาตั้งแต่อันนั้นพู้นพี่น้อง พู้น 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 ดำๆ พู้น เบิ่งมันตามมันมา มันก็มาขึ้นง่าไผ่พี้ เบิ่งเป็นสายเป็นสายมาอยู่พู้น